인간의 머리로 이해할 수 없고 설명하기 힘든 일들이 연달아 일어날 때가 있습니다. 부만은 없어요.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุม เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับฮีจุน หนุ่มวัยรุ่นที่ถูกผีเข้าสิง จึงทำให้แม่ชียูเนียตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือฮีจุน เพื่อช่วยให้ฮีจุนหลุดพ้นจากความทรมานนี้ วิธีการของแม่ชียูเนียไม่เป็นที่ยอมรับเนื่องจากคนอื่นๆ ต้องการที่จะรักษาฮีจุนด้วยวิธีทางการแพทย์ อุปสรรคนี้จึงทำให้แม่ชีมิเคล่าตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือแม่ชียูเนีย การไล่ผีในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ติดตามได้ใน Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุมสามารถติดตามเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับผีได้ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ เอส เอฟ Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนังหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุม ผมอยากจะบอกว่าสำหรับผมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ผมหลับได้เป็นเรื่องแรกในโรงภาพยนตร์ เนื้อเรื่องไม่น่าติดตามและล้าสมัย ผมหลับไปประมาณช่วงกลางเรื่องจนถึงประมาณเกือบปลายเรื่อง ผมตื่นมาเนื้อเรื่องก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่คืบหน้าไม่ก้าวไปไหน อยู่จุดเดิม ปัญหาเมื่อตอนต้นเรื่องจะจบเรื่องอยู่แล้วก็ยังแก้ไม่ได้ ถ้าคุณได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณจะสามารถสรุปได้เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไร เพราะมันไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ดีที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้คือนักแสดง นักแสดงที่เล่นเป็นแม่ชียูเนียและแม่ชีมิเคล่าคือสิ่งที่ช่วยดึงหนังเรื่องนี้ไว้ ผมไม่สามารถหาสาระจากหนังเรื่องนี้ได้เลย ผมไม่ได้ข้อคิดและไม่ได้สาระอะไรเลยจากหนังเรื่องนี้ แต่อาจจะมีท่านผู้ชมคนอื่นที่ชอบภาพยนตร์สไตล์นี้ก็เป็นได้ ถ้าคุณมีความสุขดีและอยากหาอะไรทำใหม่ๆ อยากได้คิด อยากจะใช้สมอง อยากออกจากวังวนชีวิตที่น่าเบื่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะตอบโจทย์คุณเป็นอย่างมาก เพราะ Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุม จะทำให้คุณลงหลุมอย่างแน่นอน หลุมแห่งความเครียด คุณจะไม่ได้อยู่กับความสุขที่น่าเบื่ออีกต่อไป รสชาติความทุกข์ของภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้ชีวิตของคุณมีสีสันมากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกของคริสNERDหนังเท่านั้น หนังจะสนุกหรือไม่สนุกขึ้นอยู่กับคุณ อย่าให้ใครมาชอบหรือไม่ชอบแทนคุณ ดังนั้นจงไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุม หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ